สวัสดีพี่น้อง ตัว เฮ็ดงานครับ
มาหาเล่นหัวยังนี่เขาสิว่า
ตัดแต่งกิ่งนะครับ โอ้ ตัดแต่งกิ่ง ลูกพับครับ
เจ้าก็มี YouTube ของเขาจะติหัวหน้า
นี่ตัดไปนะครับ
ฮะ
มีตัว
นี่แม่นบ่ล่ะ
นี่นี่นี่ นี่ครับตัดปลายมันซื่อๆว่าให้มันเงา
สิได้เงินหลายตัวบัดนี้
นี่ครับ ตัดปลายนี่บ่ให้มันเงาครับ
จะได้เงินหลายบ่
เพิ่นแต่งดีดีแต่ง
มีช่อง YouTube ของเขา
ตัดกิ่งแต่งกิ่งเพิ่น ของเพิ่นงามงามเนี่ยทรงงามพุ่มงามครับ บักพับ มือที่สองพี่น้อง
ต้นบักคำตัว
ลูกค้ำนะเขาเอิ้นลูกค้ำ บักพับบ้านเฮานี่แหละครับ ที่ละพี่น้องไปเฮ็ดงานเกาหลีก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ให้ให้บ้านเขาเบิ่ง
ขึ้นบันไดครับนี่นี่ขึ้นบันได
ได้อยากมาเนาะบ้านนี้
<laughs> โอ้ยมาสองคนกันกะชี้กันสองคน
มาเกาหลีบ่ต้องหดน้ำเด้อ
<laughs>
มาแม่มันดิบๆนั่นผู้ได้ผ่านกับผู้นั้นละสวย
เพิ่ง ผ่านหน้าหนาวไปครับ มื้ออื่นฝนตกก็แล้ว หยุดมื้อน่ะตัดอีกสามสี่มื้อก็แล้วแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นฝนตกหยุดว่าซั่น นี่ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นอน
ว่า หน้างานช่วงหน้าหนาว
ตื่นนอน
ก็สิประมาณนี้แหละครับ โอ้สวนเพิ่นสวนใหญ่อยู่ครับ นี่สวนแรกยังบ่แล้วครับมื้อนี้
เอาเจ้าสิบ่งอยมาสามต้นนี่บ่หัวหน้า
มื้อนี้คาดคาดว่าสิแล้วมื้อนี้
แล้วโยมื้อนี้มื้ออื่นยังมาใหม่เหรอ
อืม มื้อมื้ออื่นก็สิ ไปสวนน้อยพุ่น คันได้มาบ่ได้มาดอกฝนตก มื้อฮื้อก็จะไปอีกสวนหนึ่งพูนอยู่ไกลครับนั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณสี่ห้ามื้อแหละครับตัดยอด ยอดกิ่งมันบ่ให้มันยาวรักษาพุ่มทรงพุ่มมันไว้ นี่ครับทรงพุ่มเพิ่นงามเด้ แต่งแบบครับเพิ่น ต้นของเพิ่น เล็กน้อยนี่ครับดอกใบออก งามซั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย รอแต่เบิ่งดอกแพรเราสิถ่ายเบิ่งคือดอกซากุระนี่นะครับ ขาวอากลากเต็มต้นแล้วครับ เอา สุขมันสุผู้สุขคนครับ